สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดี FC สวัสดีป้อแม่ปี้น้องป้องปายที่น่ารักทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ ช่วงนี้นะครับ เดือนนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เชียงใหม่อุณหภูมิแค่ 25 องศานะครับ เช้านี้นะครับ 25 องศานะครับ เช้านี้นะครับ เช้าวันจันทร์ วันนี้เป็นวันหยุดชดเชย วันฉัตรมงคลนะครับ เวลาประมาณนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่เวลาประมาณ 7 โมงครึ่งนะครับ หมู่บ้านโอ๊ตจะมีรถนะครับ จากเทศบาลนครเชียงใหม่มาเก็บขยะทุกเช้านะครับ ช่วงเวลาประมาณ 7 โมงครึ่งนะครับ ในย่านนี้นะครับ ในโซนนี้ โซนนี้ก็จะเป็นโซนรัตนโกสินทร์นะครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ โอ้โห น้องมารยาทดีมากนะครับ ไหว้โอ๊ตด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าพี่ๆ ที่เคยติดตามโอ๊ตในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ก็ปีที่แล้วนะครับ เป็นปีแรกที่น้ำท่วมมาถึงที่หน้าหมู่บ้านตรงนี้นะครับ แต่ท่วมแค่ข้ามคืนนะครับ แค่วันเดียวนะครับ มันจะท่วมมาถึงแค่ตรงนี้นะครับ ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าท่วมนะครับ ในรอบ โอ้โห เห็นบอกว่า 100 ปีเลยทีเดียวนะครับ ที่เชียงใหม่น้ำท่วมหนักนะครับ ปีนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ น้ำท่วมนะครับ เห็นข่าวบอกว่ามีโอกาสที่น้ำจะท่วมนะครับ เชียงใหม่ปีนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ โอ๊ตจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ โอ้โห ยุคก่อนที่จะมีเจอสถานการณ์โควิดนะครับ ตรงนี้นะครับเคยเป็นโชว์รูมของโอ๊ตเองนะครับ โชว์รูมส่วนตัวนะครับ ที่โอ๊ตเช่าเฉพาะช่วงข้างล่างนี้นะครับ ตรงโซนข้างล่างนี้ชั้น 1 นะครับ บ้านหลังนี้จะมี 2 ชั้นนะครับ ส่วนข้างบนจะเป็นฝรั่งเช่า เราแบ่งกันนะครับ แล้วเราก็ทำช่วงบันไดกั้นนะครับ ฝรั่งเขาก็เดินอ้อมไปด้านหลังนะครับ อ้อมไปเข้าบ้านด้านหลังนะครับ ค่าเช่านะครับ ตรงนี้อยู่ที่ 7,000 บาท ณ ตอนนั้นนะครับ 7,000 บาท แล้วก็เราแบ่งเช่านะครับ คนละครึ่งก็จ่ายคนละ 3,500 บาทต่อเดือนนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ โอ๊ตก็ทำเป็นกระจกนะครับ กระจก ทำเป็นกระจกก็คือตอนนี้ก็เป็นกระจกอันนี้นะครับเอาอันเก่าออกสลับกันนะครับแล้วก็เอาอันเก่านะครับ น้องชายนะครับก็ ถอดไปขายให้นะครับ แล้วก็มีหลังคาตรงนี้ก็ไปขายได้ขายเหมือนกันนะครับ คือนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือนะครับโควิดเนาะเราก็ไม่มีลูกค้าเลยนะครับโอ๊ตก็ถอด กระจกออกแล้วก็ ปิดแล้วก็ย้ายมาในนี้นะครับมันก็จะมีในส่วนของสิ่งของชุดนะครับแล้วก็โต๊ะ เก้าอี้เยอะแยะนะครับของแต่งร้าน เยอะเลยตรงนี้นะครับขนออกหมด นะครับแล้วก็ตอนนั้นทาเป็นสีเทานะครับ จะเห็น ได้ว่ามันจะมีร่องรอยของเชลฟ์อยู่นะครับที่เป็นสีตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีชั้นวางมีหัวมีหลายๆอย่างนะครับ โอ้โหตอนนั้นก็ รู้สึกว่าเสียใจพอสมควรนะครับเสียใจไม่เท่าไหร่นะครับแต่เสียดายของ นะครับที่ต้องขนออกแล้วก็ตอนนั้นลูกค้ากำลัง ดีนะครับพอเจอสถานการณ์โควิด ออกสถานการณ์โควิดก็ ประมาณ2ปีกว่าๆเกือบ3ปีนะครับที่เรา เสียหายนะตรงนั้นนะครับ ไปแล้วนะครับรถเก็บขยะ แล้วก็ขนเอาของออกนะครับซึ่ง <laughs> ด้านในนะครับ ด้านในก็จะมีอีกห้องหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ห้องน้ำด้วยนะครับก็เก็บของได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็เดือนละ 3,500 แล้วเราก็บางทีถ้ามีลูกค้ามาเช่าชุดนะครับแล้วก็ขอแต่งหน้าทำผมด้วยนะครับก็ใช้สถานที่ตรงนี้แต่งหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วตอนนั้นก็ พอถ้ามี การแต่งหน้าทำผมนะครับเราก็จะไปเรียกลูกค้า ก็จะไปเรียกเพื่อนนะครับช่างแต่งหน้ามาช่วยนะครับ เราแต่งหน้านอกสถานที่ด้วยนะครับ จนกระทั่งเพื่อนและหลายๆคนก็เจอพิษเศรษฐกิจนะครับในช่วงโควิดกัน ทุกคนนะครับก็ กระจายกันออกไปกลับไปอยู่บ้านเกิดกันนะครับก็ หลังจากนั้นโอก็ไม่ได้รับแต่งหน้าทำผมนะครับเพราะว่าไม่มีทีมนะครับ ก็ และคลิปที่เกี่ยวกับชุดนะครับแล้วก็ร้านโอก็เคยนะครับให้ดูบ้างแล้วนะครับเนาะ วันนี้นะครับก็เปิดร้านจะประมาณ 9 โมงนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับโอจะแบ่งปันประสบการณ์ ความรู้สึกนะครับของสถานการณ์โควิดแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ถือได้ว่าอาจจะเรียกได้ว่าเป็นความอัปยศอดสูใดๆนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับโอ๊ตติดมือถือมากนะครับดูมือถือ ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ จนแบบแทบจะแบบติดจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับทีนี้นะครับโอ๊ตก็ นะครับให้เวลานะครับกับการดู YouTube นะครับแล้วก็ทุ่มเท นะครับกับการเป็นแอดมินนะครับหลายๆช่องนะครับใน คดีนะครับของหมู่บ้านสีกอนะครับ ก็ทุ่มเทเวลาอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็จงติดนะครับแล้วก็ศึกษานะครับในเรื่องของคดีแล้วก็ นะครับจนอินไปกับสิ่งนั้นไปด้วยนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับก็ โอ๊ตยังให้กำลังใจ ลุงป้า นะครับ ลุงช่างใหญ่และป้าสนผักเหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะไม่ได้ดู ทุกคลิปทุกช่องเหมือนแต่ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับโอ๊ตก็พยายามหาสิ่งอื่นนะครับมาทำให้เกิดความรู้สึก เวลาโอ๊ตยังไม่มีลูกค้านะครับโอ๊ตก็จะหางานอดิเรกนะครับ ก่อนหน้านั้นโอ๊ตก็ปลูกต้นไม้นะครับปลูกกระบองเพชรตอนนี้ขยายพันธุ์เต็มเลยนะครับแต่นะฮะวันนี้โอ๊ตก็มา ปักเลื่อมนะครับเป็นงานอดิเรกที่ชอบที่สุดนะครับอันดับหนึ่งที่ชอบที่สุดงานอดิเรกก็คือแต่งกลอนนะครับแต่งโคลงสีสุภาพแบบนี้นะครับถ้ามีอารมณ์สุนทรีนะครับอันดับ2ก็คือการปักเลื่อมนะครับอันดับ3เดี๋ยวเราไปดูกัน อันดับ3ก็คือการปลูกต้นไม้ปลูกกระบองเพชรนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นจริงๆแล้วเป็นถนนส่วนบุคคลนะครับแต่ว่า ใช้สถานที่พื้นที่ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าไม่มีรถยนต์ผ่านนะครับนอกจากว่านานๆทีจะมีคนปั่นจักรยานหรือว่าเดินผ่านมานะครับ ก็เลยกลายยึดพื้นที่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ แต่เจ้าของหมู่บ้านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางนะครับวันก่อนนะครับโอทำคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ เต็มเลยนะครับตอนนี้แทบจะไม่มีที่ว่างเลยนะครับยังมีความรู้สึกว่าจะสั่งมาเพิ่มอีก อันถึง2อันนะครับ ในเต็นท์ตู้นะครับชั้นวางที่กระบองเพชรนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรา ใช้งานอดิเรกตรงนี้นะครับอาจจะทำเป็นอาชีพนะครับขายกระบองเพชรก็ได้ในอนาคตนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนเดี๋ยวนะครับโอจะพาไปดูโฮมทัวร์นะครับ ด้านบนนะครับชั้น2และชั้น3นะครับที่โอ๊ตอยู่นะครับตอนนี้โอ๊ตก็อยู่ ชั้น3นะครับทั้ง2ห้องเลยนะครับ ก่อนที่ โอ๊ตจะพาไป House Tour หรือว่า Home Tour นะครับ มีอยู่อย่างหนึ่งที่โอ๊ตลืมบอกนะครับ คือณตอนนี้นะคะฝั่งนี้เนาะ ฝั่งที่โอ๊ตบอกว่าเคยเป็นโชว์รูมของโอ๊ตตอนนั้นนะครับ ตอนที่เศรษฐกิจฟู่ฟ้าก่อนโควิด นะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนของน้องสาวนะครับ ก็มาเช่าต่อนะครับ แล้วโอ๊ตเองนะครับ ไปขอลดราคากับเจ้าของหมู่บ้านนะครับอาม่าเจ้าของศูนย์เบนซ์นะครับ ก็ได้ 6,000 นะครับ น้องสาวโอ๊ตใช้เอาชั้นหนึ่งนะครับ เป็นโรงเรียน เปิดสอนนะครับ ตอนนี้ก็จะมีโรงเรียนสอนภาษาไทยให้กับฝรั่งอยู่2ห้องนะครับ เป็นเพื่อนกับน้องสาวโอ๊ตนะครับ ก็สอน นะครับ เป็นครูสอนภาษาไทยให้ฝรั่งนะครับ พูดภาษาไทย นะครับ ก็มีคอร์ส มีคลาสนะครับ ตามลำดับนะครับ มีคอร์สระยะสั้นระยะยาวนะครับ แล้วก็เป็นฟรีสไตล์ด้วยนะครับ สอนตั้งแต่1คนไม่เกิน6คนนะครับด้วยนะครับ ใครสนใจก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ นี่นะครับ ก็ส่วนชั้น2นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ชั้น2เพื่อนน้องสาวก็เช่านอนพักนะครับ กับลูกสาวแล้วก็ ชั้น1ก็ทำเป็นห้องเรียนนะครับ ตอนนี้โอ๊ต pause ไว้หรือว่า stop ไว้ก็ เวลาณตอนนี้แดดจัดวันนี้แดดดีมากนะครับ 2-3 วันก่อนหน้านั้นมืดฝนทั้งวันเนาะ แล้วก็เชียงใหม่มีฝนตกด้วยนะครับ ก็นะครับเหตุผลที่โอ๊ตพูดยาวๆเยอะๆนะคะเพราะว่าโอ๊ตไม่ได้เล่น Facebook นะครับ LINE ก็ไม่มีนะครับตอนนี้โหลดไม่ได้นะครับเพราะว่ามือถือพังพอมือถือพังอ่ะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ นะครับ มัน เจ๊งนะครับมันก็โอ๊ตก็เลยไม่มี LINE นะตอนนี้นะครับเดี๋ยวรอเก็บเงินนะครับกำลังเก็บเงินเพื่อที่จะซื้อมือถือ iPhone เนาะ ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะเบอร์เก่านะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็พี่ๆ FTP หรือว่าลูกค้าที่แวะเข้ามาดูชุดมาดูคลิปนี้นะครับก็นะครับสามารถนะครับติดต่อได้ทางนี้นะครับแล้วก็โทรสายตรงของโอ๊ตได้เลยนะครับ ก็อารัมภบทมาเยอะมากนะครับอาจจะต้องต่อเป็น EP 2 หรือเปล่านี่นะครับก็คือนะครับ โอ๊ตจะมีคนรู้จักนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เราได้รู้จักกันมาแล้วก็นะครับตั้งแต่อนุบาลนะครับโรงเรียนประถมนะครับโรงเรียนมัธยมต้นมัธยมปลายเพื่อนมหาลัยเพื่อนที่เราเคยเจอกันในการฝึกอบรม ต่างๆนะครับแล้วก็ที่โอ๊ตเรียนคอร์สระยะสั้นๆนะครับหลายๆที่เนาะหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นอักษรล้านนาหรือใดๆนะครับที่ผ่านเข้ามา แวะชมนะครับในคลิปนี้ที่เคยรู้จักกันนะครับก็สามารถติดต่อมาได้คอมเมนต์มาใต้คลิปกันได้เลยนะครับ และรวมถึงลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็พี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพี่ FCTP นะครับที่ยัง ที่รู้จักโอ๊ตแล้วก็ที่ยังติดตามโอ๊ตอยู่นะครับ ก็คิดถึงทุกคนรักทุกคนนะครับเนาะเพียงแต่ว่า นะครับโอ๊ตอาจจะไม่มีคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่นักนะครับเนาะช่วงนี้ก็เป็นคอนเทนต์ส่วนตัวไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการออกนอกสถานที่นะครับเนาะเพราะว่าโอ๊ตติดอยู่ในภวังค์อะไรบางอย่างนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเข้าใจโอ๊ตมากขึ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปชม home tour นะครับ แต่โอ๊ตมาตรงจุดนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดร้านนะครับ เปิดร้านแล้วก็ ก่อนขึ้นไปบนบ้านนะคะเพราะปกติโอ๊ตจะตื่นนะตื่นสายสายนะครับโอ๊ตจะตื่นประมาณ8โมง นะครับ หรือว่า7โมงกว่าๆ8โมง บางวันก็อาจจะเผลอเป็น8โมงครึ่ง นะครับ เคยตื่นสายมากๆนะครับด้วยนะครับโอ้ แบบนี้นะคะ สมัยก่อนเที่ยวก็โอ้โหตื่นเป็นช่วงบ่ายก็ยังมีเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศของ นะครับ หมู่บ้านของโอ๊ตนะครับ ซึ่งอาจจะแตกต่างนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ แวะเวียนมาชมคลิปนี้แล้วกันนะครับ จะได้รู้จักโอ๊ตผ่านคลิปนี้มากขึ้นเนาะ ก็เห็น นะครับเพื่อนๆที่มี home tour หรือว่าทำคอนเทนต์อยู่ที่บ้านนะครับ ลักษณะบ้านต่างๆเนาะครับเนาะ ส่วนน้อยนะครับ เท่าที่โอ๊ตเห็นที่จะอยู่บ้านแบบทาวน์เฮาส์นะครับ โดยคนทั่วไปถ้าอยู่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็จะเช่าหอพักแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าอย่างโอ๊ต น้อยคนนักนะครับ ที่จะอยู่บ้านแบบทาวน์เฮาส์ใช่ไหมครับ คนไทยส่วนใหญ่ก็จะอยู่บ้านที่มีพื้นที่ดินนะครับ หรือว่าคอนโดมิเนียมและหอพัก นะครับ บ้านทาวน์เฮาส์ก็อาจจะมีเยอะพอสมควรนะครับ อย่างเช่นที่กาดหลวงบ้านทาวน์เฮาส์ใน นั้นนะครับ ก็เป็นโกดังเก็บของนะครับ ไม่มีคนอยู่อาศัยเนาะ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าข้างบนนี้นะครับ ก็จะเป็น สวนหย่อม ลอยฟ้าที่โอ๊ต นะครับ แบบนี้นะครับ บรรยากาศหมู่บ้านนะครับ ทางฝั่งนี้นะครับก็จะมีนะครับเป็น ไม้โต๊ะไม้หินอ่อนนะครับ ตรงนี้ก็ทาสีเป็นสีเทานะครับ เพราะตอนนั้นก็จะให้เข้ากับ เป็นสีที่เหลือด้วยล่ะ เป็นสีที่เหลือมาจากตรงโชว์รูมตรงนั้นนะครับ ก็เลยใช้สีนั้นมาทา นะครับ จริงๆนะครับ ถ้าคิดจะทำอะไรมันก็มีเยอะแยะนะครับ งานอดิเรกนะครับ อ๋อ เมื่อกี้ลืมพูดถึงเพื่อนที่เย็บผ้าด้วยนะครับ ที่เราเรียนเย็บผ้าด้วยกัน โอ้คิดถึงทุกคนนะครับ แต่ว่าพอถึง เวลานี้นะครับอ๋อเราคิดถึงแล้วเราจำได้เพื่อนได้เยอะมากนะครับ ก็ มีโอกาสคงได้เจอกันนะครับ เดี๋ยวตามสืบเนาะว่าใครทำอะไรอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับเนาะตัวนี้นะครับก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่จริงๆมันก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ ความยาวประมาณ4เมตรหน้ากว้างเนาะ4เมตร5เมตร ไม่เกิน5เมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะมี นะครับลูกค้านะครับมานั่งโอก็จะจัดเป็นเก้าอี้2ฝั่งนะครับเผื่อลูกค้าที่เขาอาจจะไม่มาดูชุดมาส่งแฟนนะครับ ก็จะนั่งรอข้างนอกนี้ได้นะครับ เพราะว่า ในร้านโอ๊ตนะครับไม่มีแอร์นะครับไม่มีแอร์เนาะแต่เปิดพัดลมนะครับพัดลมมีหลายเครื่องนะครับ เพราะบางทีลูกค้ามาทีเยอะๆนะครับเนาะ ตรงนี้นะครับก็กระบองเพชรอีกแล้วนะครับพันธุ์นี้นะครับโอ๊ตขยายพันธุ์หลายตัดแล้วตัดอีกนะครับ ก็ยังสูงปรี๊ดได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ตอนนี้ยังมีแดดนะครับโอ๊ตก็ยกหุ่นมานะครับโอ๊ตจะมีเมื่อก่อนหุ่นเต็มนี้หมดเลยนะครับเป็น10ตัวแต่ตอนนี้ก็เพราะว่า เวลาโอ๊ตไม่อยู่บ้านหรือว่า ตื่นสายแบบนี้นะครับเวลาแม่มาเปิดร้านนะครับหุ่นจะค่อนข้างหนักนะครับเป็นหุ่นโบราณมีอายุเป็น10 20 20 10กว่าปีนะครับ20ปีประมาณนี้นะครับเพราะโอ๊ตเปิดร้านมาประมาณ20ปีตั้งแต่สมัยยังไฟแรงนะครับเนาะ ก็เลยคัดเหลือ5ตัวนะครับ แล้วก็เลยโอ๊ตก็เก็บไว้แบ่งไปที่โชว์รูมนะครับแล้วตอนนี้อยู่ที่บนห้องของโอ๊ตนะครับ ลักษณะร้านก็โอ๊ตจะพยายามทำร้านให้เป็นกันเองนะครับ มันอาจจะไม่แต่งหรูหราหมาเห่านะครับก็ ลูกค้าก็จะชอบแบบกันเองนะครับการบริการแบบกันเองแล้วก็ชุดราคาที่ย่อมเยานะครับซึ่งโอก็จะไม่ได้เอาชุดหรูๆหรือว่าเวอร์เท่าไหร่นักนะครับมาวางมาจัดไว้ในหุ่นนะครับเพราะเนื่องจากว่าบางทีนะครับเวลาต้องถอดเข้าถอดออก รกนิดนึงนะครับก็อธิบายประมาณนี้เพราะโอ๊ตเคยทำคลิป home tour ในส่วนของร้านไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวถ้าพี่ๆสนใจนะครับหรือว่าอยากรู้จักโอ๊ตมากกว่านี้เดี๋ยวไว้ทำคลิปอีกเนาะ ก็ โอ๊ตไม่ได้เป็น creator หรือว่ามืออาชีพที่แบบว่าเป็น YouTube ช่องมืออาชีพนะครับ ก็เลยอาจจะเป็นอะไรที่เป็นกันเองนะครับ เป็นคอนเทนต์ส่วนตัวเบาๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้โอ้โห17นาทีแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว home tour โอ๊ตไปต่อ EP หน้าของวันนี้นะครับก็คลิปนี้ก็ล่ำลากันไปก่อนเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับ แล้วมาพบมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ใน EP หน้านะครับขอบคุณสำหรับ การรับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ติดกระดิ่งแจ้งเตือนรับชมโฆษณาด้วยนะครับ อ้อ ไม่มีโฆษณานะครับ ช่องโอ๊ตเพราะว่านะครับ AdSense นะครับ ยังกรอกไม่สำเร็จนะครับ พินนะครับ ตอนแรกกรอกแล้วแต่ว่าไม่ได้พินเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยจัดการทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้ล่ำลากันไปก่อน Subscribe รัวๆ ขอบคุณครับ